สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้เรามาถึงโลกทะเลที่มินิสร้างออกใหม่ วันนี้จะแนะนำสุนัขน่ารักหนึ่งตัวให้เพื่อนๆนะคะ น้องสาวไปเล่นกับเขาทุกครั้งที่เพื่อนบ้าน เพราะว่าเขาดีด้วยและฉลาดด้วย สุนัขฉลาดเราสร้างเสร็จแล้วค่ะ น่าสนุกเลย งานการผจญภัยของอาณาจักรแห่งท้องทะเลเราขอจบแค่นี้ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบรายการของฉัน ขอติดตามด้วยนะคะ เราไว้เจอกันครั้งหน้าค่ะ